สวัสดีค่ะพี่น้องเบิงเบิงน้ำแข็งพี่น้องอยู่นี่ห้าปีจ้าบ่เคยเห็นจ้าเถื่อพี่น้องจ้างามงามจ้า เพื่อนๆคะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเดินนะคะไม่รู้จะเดินได้ไหมกลัวลื่นนะคะ รองเท้าก็ โอเคอยู่ค่ะแต่กลัวลื่นเฉยๆนะคะ โอ้โหพี่เพื่อนๆคะเหมือนแก้วเลยนะคะ เหมือนแก้วเลยค่ะทุกคนไม่รู้จะเดินไปได้ไหมเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะลื่นมากนะคะเพื่อนๆลื่นมากค่ะถ้าเราล้มนี่ก็จะ บาดเจ็บเลยนะคะ ดูจะพาเพื่อนๆจับนะคะจะแข็งโป๊กเลยนะคะแข็งโป๊กเลยค่ะทุกคนนะ ดูค่ะ ดูสิคะทุกคนดูสวยงามมากค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน อ่าทุกทุกคนนะคะเขาจะจอดรถแล้วเขาจะจอดดูกันทุกคนเลยค่ะอัดวิดีโอกันเพียบนะคะอยู่นี่อ่าที่นี่เป็น ประเทศอังกฤษนะคะประเทศอังกฤษค่ะที่เมืองแฮตฟิลด์เมืองเล็กๆนะคะ ดูเขาจะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนอ่าไอ้นั่นเลยค่ะเห็นไหมคะตองแต่งตองแต่งเลย สวยสวยงามมากค่ะ สามีบอกตั้งแต่สามีเกิดมาไม่เคยเจอค่ะนี่ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เขาเจอค่ะ สวยมากค่ะทุกคน วันนี้อุณหภูมิน่าจะราวๆลบสิบนะคะเพื่อนๆเมื่อวานลบเจ็ดลบแปดค่ะวันนี้น่าจะประมาณลบสิบนะคะ ดูค่ะ เป็นเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะทุกคน ดูค่ะสวยงามมากเพื่อนๆมัน ไม่สะดวกที่จะอัดวิดีโอแบบให้เห็นแบบชัดๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างทางนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงริมทางค่ะ มันไม่สะดวกจริงๆ รถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่แค่นี้นะคะ แต่สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ ดูยอดของเขาค่ะ ดูยอดของเขา นะคะ ดูค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ตรงพื้นค่ะเพื่อนๆ เดินไม่ได้เลยค่ะ มันเหมือนเศษแก้วร่วงลงข้างล่างนะคะ เป็นเหมือนเศษแก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราเดินตรงไปตรงนั้นเดินไม่ได้แน่นอนค่ะ ลื่นนะคะ ลื่นแน่นอนนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะทุกคน เหมือนรังผึ้งไหมคะ เนาะ สวยมากค่ะ เป็นบุญตาจริงๆค่ะ ได้ที่ได้เห็นเนาะ สุดยอดค่ะเพื่อนๆ หนาวมากด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยว ขอตัวไปแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ